แม่พร้อมชาวบ้านกว่า 60 คนบุกโรงพักหนองหินร้องลูกชายเป็นแพะสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนตำรวจสภ.หนองหินจังหวัดเลยจับกุมตัวนายจักรภัทร พรหมดีอายุ 18 ปีกล่าวหาว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรตามหมายจับของศาลจังหวัดเลยที่ 245/2565 ลงวันที่ 6 พฤศจิกายน 65 ควบคุมตัวผู้ถูกจับส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเหตุเกิดเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 65 มีคนร้ายยิงนายสุเทพช่างเรืองอายุ 59 ปีขณะตัดหญ้าในป่าอ้อยจนเสียชีวิตที่บ้านเหล่าใหญ่ตำบลปวนพุอำเภอหนองหินจังหวัดเลยด้วยอาวุธปืนมาวันนี้เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 11 พฤศจิกายนที่สภ.หนองหินนางทิติรัตน์ประทุมทรัพย์แม่ของนายจักรภัทรพร้อมด้วยญาติและชาวบ้านกว่า 60 คนมาร้องขอความเป็นธรรมและคำชี้แจงให้กับลูกชายที่ตกเป็นแพะในคดีนี้มีพันตำรวจโทนพวัฒน์ ธาตุชนะรองผู้กำกับสส.สภ.หนองหินออกมารับเรื่องพร้อมเจรจากับนางทิติรัตน์ประทุมทรัพย์มารดาของนายจักรภัทรว่าเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาไม่ใช่ผู้ต้องหานายจักรภัทรพรหมดีผู้ถูกกล่าวหาคดีนี้เปิดเผยว่าวันเกิดเหตุตนกำลังเลี้ยงวัวในบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจึงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นตอนแรกก็ไม่กล้าเกรงจะเกิดอันตรายเมื่อคิดว่าตนเคยช่วยชีวิตคนตกน้ำก่อนจึงไปดูเผื่อจะเกิดอะไรขึ้นบ้างพบผู้ถูกยิงที่ไร่อ้อยตามที่เป็นข่าวจากนั้นก็โทร 1669 และบอกอาในหมู่บ้านให้ออกมาดูส่วนเจ้าหน้าที่บอกว่ามีรอยเท้าของตนในที่เกิดเหตุและไปตรวจคนที่บ้านก็ไม่มีอาวุธปืนไม่มีหลักฐานอะไรเลยว่าตนเป็นคนร้ายแถมจับมือตนไขว้หลังบอกว่ามึงเอาปืนไปเก็บไว้ไหนมีปัญหาเรื่องที่เลี้ยงวัวใช่ไหมตนไม่เคยมีปัญหาอะไรกับผู้เสียชีวิตและเลี้ยงวัวในที่ดินของตนเท่านั้นจนวันนี้ก็ยังไม่พบอาวุธปืนของกลางแต่อย่างใดจึงมาขอความเป็นธรรมให้ทบทวนและสืบสวนสอบสวนใหม่เพราะตนตกเป็นแพะในคดีนี้ตนทำดีแต่ทำไมได้รับผลตอบแทนอย่างนี้แล้วต่อไปจะมีใครทำตัวเป็นพลเมืองดีจึงต้องประกันตัวออกมาขอสู้คดีให้สืบสวนสอบสวนกันใหม่ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ